สวัสดีครับ ผมจะมา challenge Cheat to win the most คำนี้นะฮะ ซึ่งแปลว่าโกงยังไงให้ชนะได้มากที่สุดนะฮะ โกงในระหว่างการเกมการแข่งขันนะครับ ผมจะมา challenge ใน CM ภาค 99 2000 นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมไป challenge หลายภาคแล้ว CM 0102 ก็ challenge มาละ FM 2008 ก็ไป challenge แล้ว FM 2020 นู่นเลย ก็ไป challenge มาแล้ว แล้วก็มาย้อนรอย CM 99 2000 กันบ้าง ตอนนี้ผมใช้แมนยูเป็นตัวตั้งต้นนะฮะ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็นอาร์เซนอลนะฮะ จังหวะพอดีเป็น Charity Shield พอดีเลยนะครับผม เรามาดูแผนการตั้งค่าของผมนะฮะ แมนยูผมจะเล่นแผนพื้นฐานของเกมที่มีมาให้นะ 4-3-3 นะครับผม โดยที่ตั้งค่านิดหน่อยก็คือ ผมจะเปลี่ยนบอลเป็น direct นะฮะ แล้วก็กดดันนะฮะ pressing แล้วก็ counter attack นะครับ มาดู player instruction นะฮะ passing นี่ก็ผมจะเปลี่ยน mark Bosnich นะฮะ เป็น mix นะฮะ ปกติเป็นทีม tackling เหมือนเดิมนะฮะ pressing เหมือนเดิมนะครับ pass to pass to ผมจะให้แนวรุก 6 ตัวนะฮะ ส่งบอลไปตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับผม set piece A ก็เหมือนเดิมนะฮะ set piece D ก็เหมือนเดิมนะฮะ below ไม่มีนะครับ forward run เหมือนเดิมครับผม run with ball เหมือนเดิมครับ hold up ball hold up ball ผมเพิ่มเติมเป็นกองหน้าตัวกลางนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นนิกิบัตเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตำแหน่งก่อน คือให้เพื่อนๆจ่ายบอลไปให้เจ้าตัวเนี้ยทั้งหมดเลย long shot นะฮะ long shot ผมให้ยิงไกลทั้ง 11 ตัวเลยนะฮะ ให้ยิงไกลทั้ง 11 ตัวเลย เพราะแผนของอาร์เซนอลที่เป็นเหยื่อ ผมใช้แผนที่แบบหละหลวมเปิดกว้างมาก marking เหมือนเดิมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ จัดทีมแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูแผนของอาร์เซนอลที่เป็นเหยื่อ ตอนนี้มือโกบอสนิกติดทีมชาติต้องใช้ดาวรุ่งตัวนี้นะฮะ ยืนเฝ้าเสาแทน แบ็กซ้ายเป็นเดนเป็นฟินวิลแล้วกัน ขวาเป็นการินิวิล มิเกลซิลแวสเป็นกองหลัง ยืนยับซ้ำติดทีมชาติ ก็ต้องเป็นเฮนินเบิร์กแล้วล่ะ มิดฟิลด์เป็นไลน์กิก ลอยคีนแล้วก็เดวิดแบ็คแฮม โอเค ศูนย์หน้า3ตัวเป็น เอาตัวนี้ผมซื้อมาซีดาน เหรอ แล้วซีดานมาได้ไงเนี่ย หรือว่ายังไงไม่เข้าใจทำไมซีดานมาได้ไง อ๋อโอเค อ๋อไม่ได้เล่นนานขอโทษที ผมเล่นไปฤดูกาลหนึ่งแล้วนะฮะเซฟนี้โทษทีโทษที ผมซื้อซีดานมาเองแหละ โทษทีโทษที นี่ขึ้นฤดูกาลที่2แล้วโอ้ไม่ได้เล่นนานโอ้เป็นปีเลยนะฮะเซฟนี้ ไม่ได้เปิดเล่นนานจะมา challenge ก็ ลืมไปหมดเลยมีซีดานซะงั้น โอ้ลืมไปเลยว่ามี ผมเปลี่ยนรอยคีนออกดีกว่า เอาพอลสโคที่มีเทคนิค เกมลุก เยอะกว่ารอยคีนลงไปแทน ศูนย์หน้าเป็น แอนดี้โค จาปินโต ยอร์กเจ็บ ก็น่าจะเป็น เชอริงแฮมเหรอไม่ได้ไม่เอา อันนี้ตัวทดลองผมเปลี่ยนชื่อกลับก่อน ผมขายโซชาทิ้งเหรอ ทำไมโซชาหายไป อ๋อโอเคขายไปให้สเปอร์ เป็นเวฟเตอร์แล้วกัน โอเคครับผม เดี๋ยวใส่สำรองนิดนึง โอเคส่งรายชื่อไป อ๋อโทษที เรามาดูอาร์เซนอลนะฮะ เดี๋ยว ใส่รายชื่ออาร์เซนอลไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูแผนนะฮะ นี่นะผมจะใส่ตัว มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ GK ลงไปทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะพยายามใส่ดาวรุ่งเข้าไปเยอะๆ ใส่ตัวนี้ไป ใส่ตัวนี้ไป แมคโลน แมคโดนัลโอเค11ตัวสำรองไม่ส่งไปนะครับ เรามาดูแผนกันนะฮะ นี่นะฮะ ผมใช้ยืนฝั่งขวา6ตัวนะฮะ ฝั่งซ้าย5ตัวไม่มี GK นะครับผม ไม่มี GK แผนแมนยูที่ผมบอกว่า6ตัวเกมรุกส่งกลางเนี่ย เพื่อที่จะ เจาะกลางเข้ามายิงนะฮะ และใช้ passing แบบโยนยาวนะฮะ และที่เหลือปกติหมดเลยไม่เพิ่มเติม เรามาดูที่player instruction ฮะ passing นะ เหมือนเดิมนะฮะ เป็นทีม tackling เหมือนเดิมนะฮะ pressing ครับ ไม่กดดันนะฮะ ส่วน part 2 นะฮะส่งไปพื้นที่ตรงไหน ผมให้ 11 ตัวทุกตัวนะ ส่งเข้ามาตรงกลางหมดเลยนะครับผม ส่งเข้ามาตรงกลางหมดเลย เท่ากับว่าส่งมา พื้นที่ว่างไม่มีเพื่อนเลยนะฮะ คือส่งบอลให้แมนยูเลย Set piece attacking นะ A หมายถึง attacking คือเล่นลูกตั้งแต่เกมบุกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น corner หรือว่าฟรีคิกนะฮะ ลูกตั้งเตะเกมบุกผมให้ 11 ตัวถอยร่นกลับไปหมดเลยนะฮะ โอเค ผมขอเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็น forward หมดเลยดีกว่า โอเค ถ้าแบบ set piece แล้ว เสียลูก เสียการครองบอลแมนยูจะได้สวนกลับ ได้โอเค จะได้ไม่มีกองหลัง ไอ้นี่ไว้ เขาเรียกว่าไม่มีกองหลังห้อยหลังไว้ โอเค ขอเปลี่ยนนิดนึง ลูกตั้งเตะ จากเกมรับของอาร์เซนอลผมให้ดันขึ้นหมดเลยนะฮะ คือแมนยูได้ลูกตั้งเตะ อาร์เซนอลดันขึ้นหมดเลย ปล่อยหลังโล่งเลย แต่ก็เสี่ยงล้ำหน้าเหมือนกัน ฟรีโลไม่มีนะครับ บุกไปข้างหน้าครับ วิ่งไปข้างหน้า 11 ตัวหมดเลยนะฮะ วิ่งไปหมดเลย เลี้ยงบอลไม่มีนะฮะ หัวบอลไม่มีนะฮะ long shot ไม่มีนะครับ marking นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยว แมนยูเล่นแผน ใครยืนหลังนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนในการแข่งขันโอเคเดี๋ยวเข้าเกมเลยนะครับผม ดูแมนยูมีเฮนนิงเบิร์กโอเค ผมจะให้อาร์เซนอล marking เฮนนิงเบิร์ก ทุกตัวเลยนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเฮนนิงเบิร์ก คือวิ่งไปประกบเฮนนิงเบิร์ก11ตัวเลย ไปกองเป็นไปสุมอยู่ตรงนั้นเลย ให้เฮนนิงเบิร์ก รับภาระ โดนประกบ11ตัวตรงนี้ไปนะครับ เป้าหมายในการ Challenge Dark Side งานนี้คือ50ลูกขึ้นไปนะฮะ เป้าหมาย50ลูกขึ้นไปจะทำได้ไหม มาลองดูกัน เพราะว่า CM 2001-2002 ทำได้นะฮะ เกินไม่เกิน50ลูกพอดีเลย ส่วนFM 2008 กับ FM 2020 ที่ challenge ไปไม่ถึงครับได้40กว่าลูก ได้40กว่าลูก โอเค ประกบเฮนนินเบิร์กไปเลย11ตัวนะฮะ โอเคนี่นะฮะ ไป marking เฮนนินเบิร์ก11ตัวเลยนะฮะ มาครับผมจะ speed แบบรวดเร็วเลยนะฮะ มากันว่าจะได้50ลูกไหมเริ่มเกมเลย แบ็คแคมยิงไปแล้วครับ 1-0 แอนดี้โค 2-0 นะครับ แอนดี้โคเบิล 3-0 เวฟเบอร์ 4-0 แอนดี้โคแฮตทริก 5-0 แล้วนะครับ 6-0 7-0 ไปเรื่อยๆครับ 8-0 ครับ 9 10 ครับผม 11 12 13 นะครับ 14 15 บอลจะอยู่กลางสนามซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็ ประตูที่ได้เนี่ย ได้มาจากการ long shot นะฮะเดี๋ยวยิงไกลยิงไกลอย่างเดียวเลยนะฮะ อ๋อยิงไกลไปฝั่งนี้อาร์เซนอลอยู่ฝั่งนี้ 19-0 แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่จะ long shot คาดว่าน่าจะทุกลูกเลยนะฮะ long shot ทุกลูกเลย เพราะเกมมันดำเนินการอยู่กลางสนามเนี่ย 70% แล้ว เนี่ยฮะยิงเข้าทุกลูกเลยนะฮะ ไม่ออกนอกกรอบเลยนะฮะ 26-0 แล้วนะฮะ 27-0 แล้วนะครับจบครึ่งแรก27ครับไปต่อเลยครับ28ครับผม ตอนนี้ นักเตะตัวรุกทั้ง6ตัวยิงได้ทุกตัวแล้วนะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม เข้ากรอบทุกลูกเลยนะครับ36แล้วนะฮะ มีโอกาสถึง50ครับ งานนี้มีโอกาสถึง50ค่า condition ความฟิตก็ยังฟิตปังอยู่นะฮะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้วิ่งสู้เลยนะฮะบอลก็ไม่ได้นะฮะ 44-0 แล้วนะฮะ เหมือนเดิมครับผม พื้นที่การทำเกมอยู่กลางสนามนะฮะและก็ลองช็อตทั้งหมดเลย48ครับผม49 50ครับผมได้ตามเป้าหมายแล้วนะฮะ50ประตูที่ตั้งใจไว้นะฮะ53ครับจบเกมได้53ประตูนะฮะ โอเค ได้ตามที่หวังไว้ถึงแม้จะเกินมาแค่3ลูก ถ้าเกิดไปสัก 5-6 ลูกจะสวยงามและงดงามมากแต่ไม่เป็นไรได้ตามเป้า50ลูกขึ้นไปนะฮะ โอเคครับผม มาดู match stat นะฮะ เข้าทุกลูกเลยนะฮะยิง53เข้ากรอบ53นะฮะ มีออฟไซด์ครั้งหนึ่งนะฮะมีออฟไซด์ครั้งหนึ่ง การจ่ายบอลสมบูรณ์แบบมาก 99% พื้นที่การทำเกมนะนี่นะฮะ กลางสนามทั้งหมดเลยนะก็คืออาร์เซนอลเขี่ยบอลเสร็จปุ๊บเสียบอล ปุ๊บ แมนยูได้บอลแล้วก็ยิงไกลเข้าประตูไปเลยนะฮะ ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาดู นี่นะ35หลาอย่างนี้ ประมาณนี้ครับผม โอเค จบไปแล้วกับการ Challenge แนว Dark Side นะฮะ Cheat to win the most นะฮะ โกงยังไงระหว่างเกมการแข่งขัน ให้ยิงได้มากที่สุดเท่าที่ยิงได้นะครับผม โอเค จบไปแล้วครับผม ทุกท่านใครเล่น CM 99 2000 บ้างมาลอง Challenge สาย Dark Side กันครับ รอบหน้าจะมี Challenge อะไรใหม่ๆ มาชวนให้เล่นฝากติดตามด้วยนะครับ ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับผม สวัสดีครับ